เปิดคลิปแบบสะบัดก้น
คือขอโทษนะครับพวกคุณทั้งหลาย
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
นี่พวกเราซ้อมกันอยู่ไม่ใช่เหรอวะเฮ้ย
ว่าไงกูไม่สนแล้ว
เต้นอะไรของพวกมึงเนี่ยฮะ
กูสนุกอยู่คนเดียวแหละสนุก ไม่ยอมกันจริงๆเลยคู่นี้เนี่ย เรื่องมันก็เป็นอย่างที่ถูกเล่ามา
เรื่องเป็นอย่างนี้ที่เรา
โคตรฮาเลยว่ะเฮ้ยโคตรฮาเลย
เอาตีใจ
ไม่สัตว์
คุณนั่งเงียบเลย นั่นเจโฮปเหรอวะน่า
ว่าเสร็จแล้วเจโฮปครับผม
เดี๋ยวนะนั่นเจโฮปบอกว่าเออเดี๋ยวมันไม่ใช่กูแล้วนะ
เจโฮปเองครับผม
เดี๋ยวมันไม่ใช่กูไอ้สัส
เจโฮป
ว่ายังไงให้เหมือน
เจโฮปโอ้โห
กูเห็นแล้วกูตึ๊บเลย
ว่าอะไรของมึงวะ
อะไรของมึงวะเนี่ย
โอ้และนี่คือชูก้าไม่ว่าเขาจะอยู่ในลุคไหนเขายังคง swag อยู่ดี
เฮ้ยชูก้ามาทำอะไรวะ
หวัดดีผมชูก้าเอง
โอ้โหดูท่าเดิน
มันอยู่ในรูปแบบไหนผมยังดูเท่ใช่ไหมล่ะกินมันเลยกินได้กับผมฮะ
ลุงจินแกเป็นไรครับ
ลุงเป็นไรวะครับ
แม่งพูดอะไรวะแม่งฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ไหวแล้วไปไกลเลย
มาฟังผมดีกว่านะครับนะและนี่ความเฟลของจิมิน
ถอนชุกก็ยังถอนลำบากอีกโอ้อ้าวนั่นสะดุดขาตัวเองอีกแล้ว
ไม่มีใครเห็นใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยนั่งคุยโดนเพื่อนเตะ
แล้วมึงจะมาเตะกูทำไมเนี่ย
เล่น
รถแมกนัม
แม่จะล้มอีก ดอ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 ไป
3 4
เอาฉีกขาอีกโอ้
เอาสะดุด
สะดุดอีก
เอาอะไรกับกูนั่งนะ
ตัวเล็กก็เป็นอย่างนี้
เตะขาตัวเองเอาจะหัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม
เป็นไรปะน่ะเดี๋ยว
สงสารเจมินกูบ้านเถอะสัตว์
ชิมดีครับรออะไร
ส่งจุ๊บให้ท่านผู้ชมไปทีนึงแต่ว่าผมขอจุ๊บคนนี้คนได้ไหมนะ
อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวเอาแม่งเอ้ย
อาการของคุณที่ฟังคนอื่นพูดแล้วไม่รู้เรื่อง
1 2
เดี๋ยว
พวกมึงร้องเพลงพวกมึงร้องเพลงอะไรกันวะเนี่ยฮะมึงร้องเพลงอะไรกันดูหน้ากูก่อนกลับมาบอกกูก่อนได้ไหมพวกมึงร้องอะไรกันเนี่ยพวกมึงร้องเพลงอะไรกันบอกกูก่อน
พวกหนูต้องการสติกันด่วนเลยลูก
พวกมึงเป็นอะไรกันไปหมดแล้ววะเนี่ย
ถึงกับกริบกันเลยทีเดียว
ไม่ท่อนร้องต้องไม่ใช่แบบนั้น
ฉันว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะ
เฮ้ยกริบกันทั้งคณะสิครับอย่างนี้
อะไรของคุณมึงวะ
อยู่ดีก็กริบกันโดยไม่ได้นัดหมาย
แตกเลย
สวัสดีชาวมาชาวลงชาวโลกอะไรไปไกลไป
วีมาเต้นอะไรของมันวะ
เมื่อเพลงมาเรียกร้อง
มาเต้นท่าอะไรของมัน
ขวาขวา
แล้วเพลงอะไรวะตูดโยตูดโยเนี่ยอะไรวะเขินไปดีครับ
จีมินสลังเฮ
กูที่ไปต่อไม่เป็นเลย กูจะทำตัวยังไงดีวะเนี่ย เขินชิบหาย
แนะนำเพลงของ BTS นะครับในการออกกำลังกายมันช่วยคนได้เยอะจริงๆ ถอนรับมันมากูฟิต กูฟิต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 โอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้ไอ้สัตว์เลย โปรดสังเกตหน้าของเจโฮป มึงทำไปทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะ สวัสดีครับฮะ อะไรของมึงเนี่ย นายเดี๋ยวนี้นะ เอ้า จุ๊บไงล่ะยังไม่เลิกทำอีกอะไรของมึงเนี่ยท่าทางแต่ละคนน่าจะฟินนะเนี่ยโดยเฉพาะแรปมอน เด้งเข้าไปเด้งสูงอีกฮะดูหน้าสิโคตรฟินเลยแรปมอนหน้าโคตรฟินเด้งเข้าไปเด้งให้สูงขึ้นอีกนะเด้งเข้าไป เด้งตูดกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว วีก็เอาด้วยงั้นเหรอเด้งเข้าไปเพื่อนนี่หัวโจกเลยแรปมอนนี่หัวโจกเลย เอาไปอีกสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกอย่างนี้เฮ้ยแต่ละคนพอเธอ BTS กูไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ตรงนี้จะไม่ขอพากเชิญเสพความน่ารักของจีมินได้ตามสบายเลยครับผม
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie.
ทุกคนครับ
มึงมานี่เดี๋ยวนี้เลยมึงรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกไปเนี่ยฮะ
โอ้ กูทำอะไรผิดเนี่ยฮะเอาละครับถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้วนะครับนะ
เอาละมือ
ฮะจีมินจะทำอะไรอ่ะ
จะไปกดปิดแล้วนะจะ
เดี๋ยวสิอย่าพึ่งไม่เอาไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เอาอีกรอบ
เดี๋ยวคุยกันนิดหน่อยก็ได้นะ
จะไปปิดให้ได้ละจังหวะนี้
ไม่เอาไม่ใช่ตอนนี้
เดียว
ไม่อย่าพึ่งสิ
เอา
ฉันขอคุยก่อนนะแป๊บเดียวเอง
กูมาสองมือเลยทีนี้มึงเอากูไม่อยู่หรอกมาอีกูจะปิดให้ได้วันเนี้ย
เอ๊ะ ก็บอกว่าอย่าพึ่งไง
กุย
โธ่ จบเถอะไอสัตว์ก่อนที่จะตีกูจะไปพร้อมกับพวกมันเนี่ยโอ้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ